ยินดีต้อนรับค่ะคุณหญิงสุวัชนี
นี่นะเหรอโรงเรียนหนูส้มซ่าคิดว่าจะใหญ่กว่านี้อีกนะคะเนี่ย
โรงเรียนเราตั้งอยู่บนพื้นที่ 20 ไร่ค่ะ ติดแอร์ทุกห้องเรียน สนามฟุตบอลขนาดมาตรฐาน และมีโรงอาหารสะอาดค่ะ
ไม่ต้องพูดแล้วค่ะพาเดินทัวร์เลยค่ะดิฉันอยากเห็นกับตานี่ห้องอะไรอะคะ
ห้องคอมพิวเตอร์ค่ะคุณหญิง เรามีคอมพิวเตอร์ตั้ง 30 เครื่องเลยนะคะ
ดึกดำบรรพ์มากหน้าจอยังหนาเหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลกเลยไม่แน่ใจว่าทางโรงเรียนอยากได้ห้องคอม iMac 300 เครื่องไหมคะครูวาสนาลองพิจารณาดูเล่นๆนะคะ
จริงเหรอคะคุณหญิง
ถ้าสนใจก็ฝากให้เกรด4น้องส้มซ่าด้วยนะคะ
จัดให้ค่ะคุณหญิงอยากได้อะไรบอกวาสนาได้เลยค่ะ นี่มันไม่ถูกต้องนะคะ ยายอรไทยจะออกมาทำไม
นี่มันคือการคอร์รัปชันค่ะการให้สินบนเพื่อแลกกับเกรดมันผิดจรรยาบรรณนะคะ
เธออย่าเพิ่งมาทำลายอนาคตครูได้ไหม
พูดจามีเหตุผลดีนี่
ใช่เลยค่ะคุณหญิง เด็กสมัยนี้ไม่รู้จักมารยาท
ฉันชอบหนูนะ
เฮ้ย
หนูชื่ออะไรจ๊ะอรไทยค่ะอรไทยหนูเป็นคนซื่อตรงกล้าพูดความจริงหนูรู้ไหมว่ามันมีค่าแค่ไหนฉันมีเงินหลายหมื่นล้านแต่กลับซื้อความซื่อตรงไม่ได้ทุกคนชอบประจบประแจงฉันหมดแต่วันนี้หนูมาบอกฉันว่าฉันผิดและนี่คือบทเรียนที่มีค่าที่สุดที่ฉันได้รับมาหลายปีอย่าเปลี่ยนตัวเองนะอรไทยยืนหยัดไว้เพราะคนอย่างหนูนี่แหละที่โลกต้องการ
ค่ะ
ครูวาสนาคะดิฉันขอเปลี่ยนข้อเสนอห้องคอม iMac 300 เครื่องนะคะ
คุณหญิงใจเย็นก่อนนะคะ
ข้อเสนอใหม่คือให้น้องอรไทยเป็นหัวหน้าโครงการดูแลการติดตั้งจัดสรรเครื่องอย่างยุติธรรม
หนูเนี่ยนะคะ
ใช่เพราะหนูเป็นคนเดียวที่กล้าบอกว่าฉันผิดครูวาสนาคะส่วนเกรดส้มซ่าให้ตามความสามารถจริงๆก็ได้ค่ะถ้าได้หนึ่งก็ได้หนึ่งไปดิฉันไม่โกรธหรอก
ค่ะ